ถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยครับผม
ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาจัดเอ่องานทำบุญฉลองวันเกิด แล้วก็ถือว่าเป็นการขอบคุณแฟนคลับไปด้วยเลยที่คอยสนับสนุนเราสองคน
ครับผม ใช่เพราะว่าคือผมเกิดยี่สิบมากกี้เกิดยี่สิบสองครับก็เลยวันนี้ก็สิบแปดพอดีว่าเราคิวได้ตรงกันด้วยครับก็เลย
ใช่ ใช่
เป็นเรียกว่าเป็น meeting ประจำปีละกันก็เป็นปีที่สองแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็จัดทำบุญวันเกิดอย่างนี้เหมือนกันปีนี้ก็จัดอีกครั้งหนึ่งก็ให้ทุกคนมาร่วมเนี่ยเนาะซื้อเสื้อแล้วก็ขายเสื้อครับแล้วก็เอาเงินทุกบาทเลยไม่หักค่าใช้จ่ายทำบุญแล้วก็มี
ค่ะ ใช่ก็มีเล่นเกมกับ
เออเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาเงินมาบริจาคครับผม
อืม
ทราบว่าที่นี่เป็นบ้านของวันใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับวันใหม่มาจากบ้านนี้ครับผม
อืมครับอันนี้อายุครบเท่าไหร่ของเท่าไหร่กันครับผมแต่ละคน
ของผมยี่สิบเก้าแล้วครับผม
ของเรายี่สิบสามค่ะ
อ๋อครับผมเป็นไงบ้างวันนี้พอเอ่อแฟนๆมาร่วมสนุก
ครับผม โอ้เยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเนาะใช่ใช่ก็คือแบบ
ใช่เยอะมากเยอะมากวันนี้ก็ถือว่าเต็มหอประชุมของที่นี่เลย
ใช่ครับก็แบบ ไม่รู้กี่คนเหมือนกันนะแต่ว่า
ชื่นใจ
น่าจะเยอะแหละ
ก็ก็ก็ดีใจครับผมก็ดีใจมากๆครับผม
ทราบว่าวันนี้ยอดบริจาคเอ่อยอดที่แบบว่าสมทบทุนกันก็ประมาณเป็นแสนบาท
ใช่ครับทั้งหมดประมาณแสนสองแสนสามครับผมครับ
แสนนิดๆค่ะ
อืมครับผมตรงนี้ก็คือแบบเอาบริจาคหมดเลย
ฮะ ใช่ครับก็ก็มีวันนี้ที่บริจาคที่ที่นี่ประมาณเนี้ยครับเกือบแสนสามแล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดขายเสื้อรอบสองด้วยอันนั้นก็เอาเงินไปบริจาคที่อื่นต่อครับผม
ค่ะ ใช่ ใช่ก็จะมี
ตอนแรกนี่ใครใครเป็นตัวตั้งตัวตีที่แบบว่าทำ
น่าจะพี่บอยแหละมั้ง
ผู้จัดการ ไม่ปีที่แล้วก็ตั้งแต่เริ่มจากปีที่แล้วอะเนาะ
แล้ว คือเริ่มจากการที่เราคิดว่าจะจัด meeting แฟนคลับก่อนแล้วช่วงที่คุยกันเนี่ย
เออใช่ มันใกล้วันเกิดพอดีก็เลยแบบเอองั้น่จัดพร้อมวันเกิดไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยได้มาทำบุญด้วยฮะ
มันเป็นช่วงที่ใกล้วันเกิดใช
อืมครับผม
ครับ
อ่ะครับผมอยากให้เอ่อฝากหน่อยครับผมสำหรับคนที่แบบเป็นแฟนคลับเราครับผม
ครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณถึงทุกคนด้วยที่เดี๋ยวจะมีฝากมาทำบุญกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ ใช่เพราะว่ามีคนที่ทั้งมาซื้อเสื้อมีทั้งมาบริจาคสิ่งของแล้วก็เอ่อบริจาคเงินก็ขอบคุณทุกคนมาก
อ่า ครับ ใช่ ส่วนใครที่มาไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจถ้าอยากได้เสื้ออยากทำบุญด้วยกันเดี๋ยวก็ลองตามที่ อินสตาแกรมผมกับมากกี้ดูเดี๋ยวจะมีรายละเอียดว่าถ้าอยากสั่งเสื้อทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม
ๆใช่ ใช่เราจะจัดส่งให้ถึงที่บ้านเลยแล้ว
ครับผม
ก็คือหลังจากนี้ก็ยังสามารถส่งยังสามารถสั่งซื้อได้
เงิน ยังสามารถสั่งซื้อได้แล้วก็เงินเราก็จะเอาไปบริจาค
ได้ครับ ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนคือไม่หักค่าใช้จ่ายครับผม
ใช่
โอเคค่ะ